วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เราอยู่ที่ Big C นะฮะ Big C อรัญประเทศอยู่ใกล้ๆกับโรงเกลือเรานี่เองนะฮะโปรพิเศษสำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะ 1. จองรถเพียง 1,000 บาทนะครับ 2. รับ cashback นะฮะ500 บาท ใช้ช็อปที่ Big C ได้เลยฮะ 3. รถสไลด์ฟรี 2 ปีเต็มครับผม มูลค่า 20,000 บาท 4 ครับ พิเศษสุดก็วันรับรถบอกว่าเห็นท็อปมาจากคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ ผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะโชว์รูมของเรานะฮะมีอยู่ 2 สาขา สาขาที่ 1 ก็อยู่ที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ทางไปตลาดโรงเกลือของเรานี่เองนะครับ ส่วนสาขาที่ 2 อยู่ที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองบ้านเก่าซอย 12 ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็มีรถเก๋งเล็กคันหนึงนะครับผม Suzuki Swift คันนี้ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง เราอยู่ที่ Big C นะฮะ Big C อรัญประเทศอยู่ใกล้ๆกับโรงเกลือเรานี่เองนะฮะโปรพิเศษสำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะ 1. จองรถเพียง 1,000 บาทนะครับ 2. รับ cashback นะฮะ500 บาท ใช้ช็อปที่ Big C ได้เลยฮะ 3. รถสไลด์ฟรี 2 ปีเต็มครับผม มูลค่า 20,000 บาท 4 ครับ พิเศษสุดก็วันรับรถบอกว่าเห็นท็อปมาจากคลิปนี้นะครับผม รับทองทันทีเลยฮะ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปชมรถคันนี้กัน โอเคครับ คันนี้เป็นเจ้า Suzuki Swift 1.2 GLX นะฮะ เป็นรถปี 56 ฮะ ราคาก็อยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ คันนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์ฮะ ถูกจริงประหยัดจริงนะ ราคานี้ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันเลยครับ โดยรวมของเจ้า Suzuki Swift คันนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากนะฮะ เป็นสีขาวออกขาวมุกนะฮะ สภาพสีของเจ้า Suzuki คันนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก เป็นสีขาวมุก มองไปนะฮะเนียนกริบ ตัวกระจังหน้านะฮะจะเป็นสีดำนะครับผมพร้อมกับตัดโลโก้กับตัว S ตัวโคมไฟหน้านะฮะใสมากฮะอันนี้ดูโดดเด่นนะทำให้รถมีเสน่ห์โคมไฟค่อนข้างใหญ่ครับผมพิเศษนะครับคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาด้วย อันนี้ก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพฮะ มาต่อในส่วนของล้อนะฮะล้อคันนี้ก็ได้เป็นยางขนาด 185/55 ขอบ 16 ครับมาพร้อมกับแม็กอัลลอยนะครับผมแม็กอัลลอยตัวนี้ก็จะเป็นสีบอลเทานะ จะเข้ากับตัวสีโครเมียมของโลโก้ซูซูกิครับผมคันนี้นะฮะได้เป็นฟิล์มกระจกสีดำนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะ ส่วนคิ้วนะคิ้วก็จะเป็นคิ้วของ Swift โดยตรงครับผมอันนี้ตรงรุ่น สวยงามมากฮะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่งวดละ 5,000 นะฮะราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นะฮะมาต่อกันที่ด้านท้ายของเจ้า Swift คันนี้นะฮะสภาพสีโดยรวมนี่คือใหม่ใหม่มาก ฟิล์มนะฮะใสกิ้งเลยฮะข้างหลัง โลโก้ทุกอย่างนะ Suzuki ตัว S ตัว Swift นะผมก็อยู่ตรงตำแหน่งเดิมมองมาตรงนี้นะฮะจะเห็นเป็นกล้องนะผมเป็นกล้องมองหลังอันนี้เดี๋ยวก็ไปดูกันต่อที่ภายในนะฮะ ชมด้านท้ายกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยครับภายในคันนี้นะฮะดูสะอาดสะอ้านนะฮะหรูหราเพราะว่าคอนโซลเป็นสีดำ ระบบสตาร์ทคันนี้นะฮะเป็นระบบ Push Start ครับ พวงมาลัยของคันนี้นะฮะเป็นระบบ multifunction นะฮะเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมศูนย์โรงงานนะผม แอร์เป็นระบบดิจิตอลฮะ ระบบเกียร์ของคันนี้นะก็เป็นระบบเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายฮะ โอเคหลังจากเรารับชมเจ้า Suzuki Swift คันนี้ไปแล้วนะฮะสภาพโดยรวมนี่คือแบบสมบูรณ์มากๆระบบต่างๆนานาก็ยังเป็นของเดิมจากศูนย์โรงงานนะทุกอย่างนะฮะฟังก์ชันทุกอย่างพร้อมใช้งานย้ำอีกรอบนะฮะ Suzuki Swift คันนี้นะครับเครื่อง 1.2 GLX ราคาก็ถูกๆอยู่ที่ 285,000 บาทผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะพูดได้เลยว่าราคานี้ คุ้มนะฮะหาที่ไหนไม่ได้จริงๆอย่าลืมนะครับสำหรับโปรพิเศษในคลิปนี้นะฮะเพียงแค่บอกว่า เห็นท็อปมาจากคลิปนี้ 1. จองรถเพียง 1,000 บาทนะฮะ 2. รับ Black Cash มูลค่า 500 บาท 3. รถสไลด์ฟรี 2 ปีเต็มครับผม มูลค่า 20,000 บาท 4 นะครับผมพิเศษสุดๆนะฮะ ย้ำนะครับผมเห็นจากคลิปท็อปนะท็อปแจกทองเลยรีบจองเลยฮะมีคันเดียวนะครับผมสภาพสวยๆอย่างนี้ 099-242-6556 ครับผมหรือว่าจะติดต่อเข้ามาได้ที่เพจรถมือ 2 สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมท็อปสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีโปรดีๆมานำเสนออีกบอกว่าเห็นท็อปจากคลิปนี้นะฮะรับทองฟรีครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญรถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย